ต่อไปนะครับ ในเมื่อนะครับเรายิงเสร็จแล้วใช่ไหมครับเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ ตรงนี้คือหูของมันนะครับ ต่อไปจะเป็นการดัดหูนะครับหูของตะกร้านะครับเราจะดัดหูเลยนะฮะว่าเราชอบทรงแบบไหนนะครับแล้วก็ดัดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ พอเราดัดได้รูปทรงที่เราต้องการครับก็เอามายิงใส่ตะกร้านะครับ นี่นะฮะตรงที่เรามาร์กไว้นี่นะครับคือตรงหูมันใช่ไหมครับนี่นะฮะ แบบนี้นะครับ ใช้ปืนยิงนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็กลับมายิงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ในเมื่อเรายิงหูเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไปนะครับก็เป็นการ ยิงหวายประกบหูนะครับ โดยใช้หวายกลม หวายพลาสติกเมสเซ่นะครับ นี่นะฮะ พอยิงเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ใช้ค้อนนะครับทุบ ตะปูให้มัน พับลงนะครับแบบนี้นะฮะ เพื่อจะได้แข็งแรงนะครับ นี่นะฮะ ครับ เราทุบเสร็จแล้วครับต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็มาใช้หวาย พลาสติกนะครับเมสเซ่ มายิงข้างนะครับโดยเป็นหวายปมประมาณ8มิลนะครับ ยิงลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้ยิงไล่มาเลยนะครับ นี่นะครับ ยิงกบข้างหูจำนวน2เส้นนะครับ แล้วก็ยิงข้างล่างข้างในหูอีก1เส้น นะครับ นี่นะ เสร็จแล้วแล้วก็ตัด นะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ ก็กลับมายิงอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ยิงเหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ยิงไล่มาเลยนะครับ สองข้างให้ยิงเหมือนกันเลยนะฮะ ยิงขึ้นมาเลยแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตัด หวายนะครับ ต่อมานะครับเราก็หงายก็หน้าขึ้นมานะครับตัด ให้เป็นฉากเลยนะครับ นี่ก็มายิงข้างก่อนนะครับยิง นี่ครับยิงนะครับยิงแบบนี้นะฮะ ยิงเลยนะฮะ นี่นะครับ ยิงเหมือนกันสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ยิงนะครับ แล้วต่อไปนะครับผมจะถ่ายดูครับตอนยิงหวายข้างในนะฮะ